มันเอาลง YouTube ไม่ได้
<laughs> เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
มาเฮียเข้า turn กูจด
ใช่มึงเริ่มก่อนไงเพื่อน
ทิ้งไล่ผ่านเอ้ยยัง ลืม
ยังอย่างไวอ่ะ
กูลืมกูลืมกูลืม
ยังอย่างไวนะรีบไปนะ
กูลืม
รีบก่อนเลยมึงกลัวไม่ได้ใช้ skill อ่ะเพื่อน
กูลืมว่า กูใช้ ride line เป็นมิจูกูไม่ได้ใช้ ride line ของตัวมันเอง
<laughs> เออมึงรีบเลยนะ
ลงมิจูแท็บ soul charge ผ่าน
ใช้ได้ไป โอเค
PG
หวานหน่อย
ไม่เป็นไรไม่ติด
ติดไปติดไปเด
ไอ้ที่นี่มีหลังก้ล่องวะ
อะไม่มีฟอยล์ด้วยเฮียอะไรเนี่ย
ตัวหนึ่ง ใช่ใช่มันเป็นแบบรีไงแม่งก็เลยไม่ให้มาขี้เหนียวสัตว์ไปเลย
normal ธรรมดาเช็คเลย
แต่ของสามัญมันก็เยอะนะเด็กนะมีประมาณ
ได้
อ่ะไม่มีอะไรโอ้เฮีย
สามอย่าง
PG กู
สองใบแล้ว
เมเดียว เมเดียว เม็ดติ
รับเลย
คิ โอเวอร์
โอ้ตายห่า
ทุกใบบวกหมื่น
ตายห่าแล้วโคตรแรงไอ้เหี้ย
ตัวด้วย ทุกใบบวกหมื่น
ตายห่าแล้วโคตรแรงเลยโอ
ตายเหี้ย แรงขี้แตก้ขี้แตน
ตาย
แล้วกูแรงตั้งแต่เกรด 2ด้วยไอ้เหี้ยเรียบร้อย
สี่ เจ็ดโอ้มาเร็วมาดิมาดิมาดิ
มันเหมือนโอเวอร์เนี่ย
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยสับให้มันละเอียดเลย
กูจองลูกนี้ กูจองลูกนี้มัน
ตายแล้วตายแล้ว
เลียทุกใบเป็นของกู
ออกไวขนาดนั้นก็ตายดิเนี่ยออกไปขนาดนี้ก็ตาย ตายแล้วตายแล้ว เอาไป
เล่นอีกได้ปะ
ทูได
ไม่เอาไม่เล่น
เช็ค ดิ
เอาป่ะ โอ้ล็อกกูด้วยโอ
โอ้
้
โดนล็อกโดนล็อกไอ้เหี้ย
แม่งล็อกกูเลยอ่ะขยับไม่ได้เลยแม่งฮิวออกสองใบ
ride เมดิเอล skill เมดิเอลเปิด top 3ใบนี้แปะ top ที่เหลือทิ้ง
เงอเอาเลย เดี๋ยวเชื่อตายดิ
ขอน้องคนนี้เดี๋ยวนะ กูเลือก
อย่าลนนะโอเวอร์ออกอะอย่าลนละลนนะ
เอาหนึ่ง เพราะปกติแล้วกูจะขอไว้ตรงนี้ น้องคนนี้ soul blast 2 van บวก5,000แล้วก็ ปรับ
นิดเหรอ
counter blast เป็นจาก2เป็น1ปรับนะไม่ใช่ลดปรับ
เอาไปอ๋อ
counter blast counter blast 1 skill บอกว่าเปิด แสดง top 1ใบ แล้วก็ทำตามความสามารถนี้ถ้าเป็น normal unit ชุบ1ตัวตัวนั้นบวกคี
มันเป็นอยู่แล้วแหละ
ถ้าเป็น trigger unit หงาย dam 1แล้วก็ชุบ1ใบ
เออก็ได้อยู่ มันเป็นอยู่แล้วแหละ ก็มึง mark ไว้แล้วอะ
คอ ใบนี้ได้เทคถ้าลงจากเล็กถ้าลง rear guard จาก drop หรือด้วย cost หรือ skill จากเกรด3ติดชื่อเมดิเอล ได้ text van ตีเสร็จ soul blast ลุก ไม่ลง skill 2หัวกองแปะไอ้เหี้ยแปะไป อ่ะ battle ตี
ใครมีคีวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะตัวนึง
มันมีคีย์ป่ะ
อันนี้บวก5,000ด้วย
เดี๋ยวใครมีคีอ่ะ
ตัวนี้มีคี
โอ้โห
21,000 22,000คี
โอ้โห โอ้ ตายดิ เด็กนี้แค่ชุบไม่ได้สลับที่ไม่ได้คอไม่ได้ตี เวฟ
สี่
มีทีเหรอ
เออ
เป็นงี้ก็ตายดิ
อ่ะทุกตัวบวกหมื่นด้วย หมื่นนี้กูค้างกลางได้เลย อ่ะเออ
คีนะ
อ่ะเออ18โซบัส
ทำไรอ่ะ
ลุก
โอ้ ตายแต่ตีก็ตายดิเนี่ยปล่อยเลย โอ้โ
คีแวนพลังข้าง
โอ้ยเหี้ย
ห
บอร์ด
โอ้
เหี้ย
สองคี
แดมเทค หนึ่งใบสองใบคีพลังกลาง
แล้วไงต่อเดี๋ยวนะ20,000 20,000กับ2 2 3 4 3
ไปดิ
โอ้ยเหี้ย
คีพลังกลาง
แล้วไง30
ขาด5 บาท
ปากเข้าไอ้เหี้ย
ไอ้
พัน
หมดกำลังใจเล่น โอ้ ตายดิยังก็ตายดิเนี่ย
เด็กกูเล่นออกใจ้
โอ
เด็กกูออกจะไม่เก่งเด็กกู tier B ด้วยซ้ำอ่ะ
ตายดิ
โอ้โหโอ้ขนาดนั้นต้องเก่งเลยเหี้ย
เจอยิ่งก็ตายดิ
ไปมึงไปอยู่กับมิจูไปมินตัน มินตันไปอยู่กับมิจูไป ไม่มีเผลอไว้เหี้ยไป
เจอก็ตายดิเนี่ย ตายแล้วตายแล้วเมื่อกี่ใบ
เดี๋ยวนับให้แป๊บนึงขอตัดก่อน
ได้
2 4 7ไป
ไม่น่ารักอ่ะ โอ้
มึงไม่คอก็ได้นี่ อ๋อ
อย่าอ๋ออย่าอ๋อไม่ชอบอ๋อ อ๋อกูต้องอ้อเลยมือกี่ใบ
7
ก็กู5แดมอ่ะ กูเลยต้องถาม
4
ไม่ทำแล้วเว้ยกูไม่เอาแล้วกูจะตีมึนเลยอ่ะ
10
ปัดเศษ5ให้น้องก่อน
เฮ้ยลูกหมื่นกูไปเก็บไปได้ลูกหมื่นวันนี้จะค้างวะ
เฮ้ย เอามา
เฮ้ย
รั่วแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจอโอเวอร์กูล้นเลยเหรอ
ออโซไอ้สัตว์ รั่วดิ หลุดเลยแหละ
ยิงไปไหน
วันนี้ ยิงนี่อ5อ้อยเป็นเกียร์3ด้วยโอ้ยแม่งไม่ให้ดีว่ะขี้เหนียวจัดอ่ะ
อันนี้หมื่นกูไอ้เหี้ย หมื่นกูกูยึด
มา
เช็คตายสองขี้ตาย
โอ
โอเวอร์
โอเวอร์โอ
แล้วจะให้ทำ
้
้
ไมวะ
ไหนฟรีเฮียไหนฟรี จัว
ร้านก่อนร้านก่อนร้านก่อน
เฮ้ยแต่ไม่ต้องทิ้งก็ได้นี่หว่า ก็ไม่เสียมือเลยนี่หว่า เพราะมัน
อ๋อเพราะว่าเทคทิ้งมือนี่คือจาก
ทิ้งมือได้ทิ้งมือเพื่อได้แต่ไอ้ที่เนี่ยมันได้เลยไม่ต้องทิ้ง
ที่อ๋อเทคแดง
โว้ยเอ้ย
อ๋อ
แต่ว่าคุณค่าฟรีดิ
เออ
ไอ้เหี้ย
อ๋อก็คือกลายเป็นว่ากินอย่างเดียวเฉยไม่มีอะไร
แจกได้ได้รับได้สองไลเหมือนเดิม
ก็2 ไร่เหมือนเดิม รอร้านนะใคร
แล้วไลใครมือเท่าไหร่
7กูบอกว่า7กูไม่กลับ
เราร้านใครครับ จัวยังเนี่ย
ยังต้องเลือกร้อยล้านก่อนเพราะร้อยล้านเกิดไม่เกิดก่อน
ไม่จั่วก่อนเดี๋ยวที่แล้วค่อยเลือก100 ล้านไอ้สัตว์
อ่ะจวบก่อน โอ้ ทรงพระเจริญมากอ่ะ
ใช่เนี่ยส่งอะไรนี่ได้เดียว
เอาละมาเอามาเอามา
รอแล้วใครกูจิ้มให้เลย
เนี่ย
มึงจะแลกทำเหี้ย
ไปไกลเลย
มา
ไป
เอ้ยอีกได้หนึ่งได้หนึ่งได้
เฮ้ยย้ายหนึ่งย้ายหนึ่งย้ายหนึ่ง
อ๋อได้หนึ่งได้หนึ่งลนโทษดี
หนึ่งได้หนึ่ง
ยู
อยู่
บอดไม่มีลาย
แน่นอนพลังนี้เลย2535
โอ้โห 35เลย
สามห้าสองได้
แป๊บ
อ่า
เฮ้ยไม่เอางี้ดีกว่า
เอาแล้วอ่ะเขาคิดแล้วอ่ะ
ล่ะ
ไป
อะไรพี่แท็กพี่จีเหรอ
พีจี
เอาอ่ะ
เฮ้ย แรงแรงไอ้สัตว์แรง
อ๋อได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวไป
พี่จีมือกี่ใบ
พีจีมือเหลือ5
ไปวินได้
ไม้สัตว์รับเลย
อ๋อ อ๋อโอ้จบแล้ว
เพอกู
มันได้หนึ่งไม่ใช่เหรอ
เออว่าใช่อีกได้หนึ่ง
ได้
ย้ายหนึ่งย้ายหนึ่งไม่มันนี่ไงมันต้องเช็คอีกได้หนึ่ง
ไปไอ้เหี้ยนี่ไปก็ได้
เพราะว่า ไอ้นี่มันนับหมดเลยเรียกาศ
ก็ได้แล้วไง
ได้แล้วได้เลย
ได้แหละ
ได้แล้ววะ
นี่ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ได้ไอ้สัตว์เกือบแล้วกู ก็เทินจั่ว
ทำไมดวงมันเหี้ยวะดวงไม่ผสมพงษ์แท็กเตอร์วะ
ไม่เพอ คอ มือเท่าไหร่
2 4 6 8 9ใบ
เปิดท็อป
อย่าสักเตะไม่ชอบ
แปะนี่ จากนั้นโซบัส 2
เดี๋ยวโอเวอร์ชนโอเวอร์เว้ย
อ่า
แล้วไงโอเวอร์กูตลอดเทิร์นตลอดเกม มันนะครั้งเดียวหมด
เออ ตาย
โซบัส2ปรับผลคาร์บัสเป็น1คาร์บัส เปิด
น่าเกลียดว่ะสีชมพูอ่ะ
ชุบใบนี้แล้วก็บวกคิ
โอ้
ชุบใบนี้บวกคิมา
เจอก็ตายดิ
นี่ขึ้นมือ คอใบนี้ส่งหัวกองแปะ ไว้บนนั้นแหละเนาะ คอใบนี้ ถ้ามันกัดติดชื่อฮาเซลิตหรือเมดิเอลแล้วมันลงใน turn นี้เปลี่ยน trigger เป็น normal ไม่มีอะไรมันเอาไว้ใช้ก่อนกูจะกด
เบื่อวะเนี่ย
เชี่ยไม่มี soul ก็เข้า soul ไปแล้วก็ไป top อันนี้แถวหน้าตัวเองบวก5,000 battle ก็อันนี้ตีบวกอีก5,000ไม่ได้เพอแต่ก็เป็น30,000 2คิ
หมดอารมณ์จะเล่นเหรอ
สัตว์ ไปลุก นี้ บวก5,000เพราะว่าตัวนี้จิ้มให้ด้วย
เท่าไหร่
อันนี้จิ้มอีก5,000
สรุปเท่าไหร่สรุปยอด
18
เอาเลย เอาเลยกูหมดลมประลมเล่นละ
สัตว์เอ้ย
เราลงเลย
มือเท่าไหร่
2 4 6 7ให้ใคร
กูเชื่อมั่นว่ามึงยังมีพีจีไปอื่นดอ
โอ้โห เลิกกับมึงอะ
จูยัง
ไปหนึ่งแดม
แดมเช็ค โอ้โหเท่าไหร่ โอ้โห เท่าไหร่
10 20 30 40 40 2 คิ46 56 2 คิ
โอ้
โอ้มึงโอ้ไปงั้นแหละเฮ้ย
โอ้ เบื่อว่ะเฮียโคตรแรง
10,000 20,000 30,000 30,000 30,000 30,000 4 30,000 43,000 53,000
มือกี่ใบ มีมือกี่ใบ
4 ใบถ้วน
เหนื่อยว่ะเฮียดอกพลังกลาง
ผ่าน
ทำไมกูไม่ปล่อยตั้งแต่แรก
ปล่อยไม่ได้มันเขาสองขี
ดอเออเนาะ เพอร์โซนาไลโด
ทดสอบไปดิ ใครต่อ
ได้ได้
พ่อ บนนี้ก็ได้วะ บ้านหนึ่ง เอามือเข้าหนึ่งใบเอาแฟนทอมร่างแรกเข้า โจทย์สองใบ โอ้
โอ้ยเฮีย
โอ้หวานดิ
หวานเจี๊ยบอย่างนี้กูแพ้แล้ว พี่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 อะไรพี่เรื่องแซง
ปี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 
ปีพอ
ปีอ๋อเฮีย
กูด่าแล้วด่ากาดด้วย
เอ้ยเหี้ยชิบหายแล้วกู
กูด่ากาดด้วยกูไม่สนแล้วกูด่ากาดด่าพ่อล่อแม่เลย
พี่ไม่ส่องหน่อยอ่ะ
ฮะ
ไม่ส่องหน่อย
ส่องอะไรอ่ะ ไม่ว่างส่อง ดูโซกูสิ ไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ใช่อีกตัวนึง
ไม่เอาอะ
แมวเหรอ
ไอสัตว์มึงดูเน็กกูด้วยไม่พอเล่นแล้วเนี่ย ที่แรกว่าจะเอาแต่ไม่เอาดีกว่า มือสี่ใบสุดท้ายใช่ไหม แวนการ์ดมิคิ
เออก็
20,000ถ้วน
20,000ไป
เออคุยเข้าไป
อะไรนะ
20,000ถ้วน
20,000
โอ้20,000ถ้วนเสร็จ
ฮะ
เสียบซ้ายขวาหน้าหลังบลู
คนแบบนี้กูไม่น่าคบด้วยว่ะ
ขี้ตาย
ไม่มันคิดอยู่แล้ว เขาเป็นแฟนทอมร่างแรกอ่ะ โอเค แจกก่อน บัสขอ กินหลัง หล่น
ขี้ตาย
ได้เลยทวินได้อ้อ ปัดทวินได้ อ้าว ดาตาทีกา2535โยน ตัวหนึ่ง อ้อไม่มีว่ะเพื่อนโชคดีไป
อุ้ยโอ้โห
โอ้ยสั่งไม่ตกทิกเลยชิบหายแล้ว
35,000ทูได
43,000ได้เดียว
ไว้ปัด ตายใช่ไหม
เออตาย
นับมือดิ2 4 6 8
กูเหลือ2 ใบมึงจะเอาอะไรกู
10 11ใบสุดท้าย
เผลอก็ไม่ได้เผลอเหี้ย
เฮ้ย
โอ้คุณลูกคุณแม่มืออ่ะ
มือจะหนา
กูเ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยออกขนาดนี้ก็ให้มือเขาหนาเถอะ
ล่นเด็กนี้กูเล่นเด็กนี้ไม่เป็น เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเตาเรื่องหลังก่อนเอ้ยใบ
แล้วกูเริ่มหลังกูยอมแพ้เลย
โอ้ นี่ อ๋อเย็ดเค ทำไม อย่าบินนะอย่าพังนะแต่น่าเป็นกาก ปวดหลังอ่ะ
ผมก็เปิดหลังแล้ว
ปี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  จั่ว
อ่า ก็เป็นอย่างนี้
อะไรวะอยู่ไหนวะ
อ๋อหาของดีกว่า
อะไรวะอยู่นี่ ชาร์จโอเวอร์เชื่อกู
รู้ได้ไงไม่มีใครรู้อนาคตเปิดแม่งออกมาแบบเมื่อกี้ไม่ไหวนะตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ พูดรีดมือ
ชาร์จโอเวอร์ชาร์จโอเวอร์ชาร์จโอเวอร์ไอสัตว์เชื่อกู
อะ
กูได้ชาร์จโอเวอร์แน่ ปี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 นี่ได้ชาร์จคีไอ้เหี้ย
ชาร์จไป ได้อยู่ดอ
ผ่าน
สัตว์ไม่ชอบสัตว์ไม่อร่อย ช่างแม่งมันก็ขุดได้ ตี แอคแท็กเลยเพื่อน
เข้า
ได้ ไม่มีทิกเกอร์ พานเถิด
เทิร์นจั่ว เด็กกระโปงมาก
เด็กมึงอะไรหน้ากระโปรง
ปีปี ขอโอเวอร์ขอโอเวอร์ขอโอเวอร์ตี
ไม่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 เอาเลย โอ
โอเวอร์ไอ้เหี้ย้
ไอ้เหี้ยอีกแล้วไอ้สัส
ฮาน
ดอไอ้เหี้ย
ขอโอเวอร์
แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูจับแข็งๆอ่ะเหี้ยกูใช่แล้ว
เบื่อว่ะ
เกินไป
6 7ไอ้เหี้ยเลย
ปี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 เลย
เบื่อว่ะ อ่ะเพื่อน โคตรเบื่อถึงบอกไงว่าอย่ามีเพื่อนอย่างนี้
ปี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 
โคตรเกลียดอ่ะ บัสแซก ฮอได อ่ะเอาเลย หวดเลย ตี
มาดิ
ทวิน ฮิวได้หน่อย โอ้โห
เดินจั่ว
โอ้แม่งออกโอเวอร์อ่ะ
ทิ้ง ไลท์
โอ้ย
ไปท็อป3
แล้วกูจะออกแบบไม่กี้ไหมกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
ส่งไปที่ลงดอกที่เหลือ้แปด
ตายแล ว งองแงก่อนเลยตอนเนี้ย เป็นที่
คอโซบัส2เปิดท็อป normal
มันก็ normal อยู่แล้วแหละ
ชุบอลิเซ่
โอ้ย
ถึงกับหายใจ หายใจนั่งจัน
เหนื่อยอะ
แวนบวก5 บาท
มันเล่นเหนื่อยอะ
ลูกหมื่น แล้วก็บวกอีก1คี
ดูดิ
สองหัวกอง
ทำอะไรได้
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ทำได้ตอนโอเวอร์ออก
8ท็อป
ไม่ใช่กูแบบเมื่อกี้ไง แต่มันเป็นแบบเมื่อกี้
มา จิ้มบวก5
สัตว์ห้าเดวันเดะ
คาร์บาสด้วย
มันจะล่อกูอีกรอบป่ะเนี่ย
ไป12,000 2 คีเอ้ย22,000 2 คีตัวทีคุณผิด
ลืมโอเวอร์ลืมโอเวอร์
25
ไปครับสุดหล่อ
เอาเลย
18เช็ค ฮิว
ยังจะออกฮิวอีกเหรอ
กูก็กูเลี้ยงอะ บอด
ก็มันโกงอ่ะมันวาง mark อ่ะ
แวนตีเสร็จ ลุก
โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ
20,000 43,000
เฮ้ยไปเถอะถ้างั้นอ่ะ
30,000
โอ้ไปเถอะ
สองคีสองคี
เออไปเถอะไปเถอะ
ผ่าน
ดีไอ้เลิกเล่น
ออกจะสนุก
หนุกแม่งอ่ะหนุกไม่หนุกสนุกอยู่คนเดียวอ่ะ
สนุกอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยออกโอเวอร์อยู่คนเดียว
แม่งเป็นสนุก บนความทุกข์ของคนอื่น
เป็นโอเวอร์ที่คุ้ม
สู้ๆนะครับ
ตู้แหละ
โอ้มึงดูมือมันดิไอ้เหี้ยมึงดูมือกู เฮ้ย
โอ้ไม่ต้องพูด
แป๊บนึง
ฮะ
เอามึงเอาขอบเกงในมาดู
นี่
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ตัวเดียวกันเหรอ
อ้าวเฟี้ยวอ่ะ มึงขอบไหนอ่ะ ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหมือนตอนกูกับไอ้ไว้เลยไอ้เหี้ย
ทำไม พวกมึงใช้ร้านเดียวกันน่ะ
คุยเรื่องที่อะไรกันเนี่ย
ตายแล้ว
มาดิต่อ เหี้ย
พวกมึงใช้ร้านเดียวกัน
สัตว์ร้านเดียวกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
TikTok วะ
ฮะ
TikTok วะ
น่าใช่แม่ผมซื้อมาให้
โอ้ตายแล้วไอ้เหี้ยวัยรุ่น TikTok
สัตว์
เหี้ยกูละเครียดอะจะทำยังไงต่อ ไปซะไป เบื่อไอ้เหี้ย มีเพื่อนอย่างมึงกูเหนื่อยตาย เหนื่อยทั้งชีวิตไอ้สัตว์ เปิดเท่าไหร่เปิด3
ตัว3หยิบบัตรดัก ไม่มี
ไม่เป็นไรเล่นกองเล่น
สับกองเล่น
อย่างน้อยก็เอาอะไรเข้าเนื้อไปก่อน
มาดูกัน หนึ่งในใจ มันอุ้ม เออมินตันมึงกับมิจูต่อมา
อะ
ยิงเปล่า
ไม่
อย่าเหอะ
ยิงกูมีแต่ตัวอร่อยไอ้เหี้ย ยิงกูกูมีแต่ตัวกินอร่อยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูโดดได้ตลอด เอา
เมื่อกี้ไป
2 4 6 7อยู่คาบเส้น7อ่ะ
บอกว่ามือน้อยแต่คือแดมนี่แค่แดมเดียวเอง
เออ
ไอ้สัตว์ดูพี่กูดิ จะสี่แดมละ
แม่งดันกูไง
แต่กูก็ไม่มีเพลอีกอะ
กูเลยถึงเกลียดมัน
นี่แหละ
นู่นเลย
เนี่ยนะ
เออไปนู่นเลยกันไอ้เหี้ย
ขอบคุณ เดี๋ยวกูเสียบทิ้งอยู่ดีไอ้เหี้ย
ก็ใช่อะดิอันนี้พอ เดชาย โซ แดก ทูได
ยิงไหน
นู่นดิปัดข้างอ่ะ
หลัง หลังหรือข้าง
บน
อ๋อโอเค ทีเดียวเนาะ
เออ
เช็ค
แอบยิ้มมุมปาก เห็นอยู่นะ
ลูกมือนี่ลูกกู
ไม่มัน15เพราะว่า
แปะ
กูแข่งไปเกรดสามแล้ว
พีจี เช็ค ทิ้งมือก่อน
ขอโทษ ว่าอยู่กูลืมอะไร
ทิ้งมือก่อน
อ่ะไปยังไม่สนใจแล้วอ่ะได้นะ ขี้พลังข้าง โอเคโอเคโอเคได้ เลิก
เข้าเทิร์นจวบไม่มีเพอร์
มึงก็ควรไม่มีบ้างเถอะ
เข้าโซเปิดท็อป เอาไว้ท็อปนี่แหละ
จะเปิดเจอว้า
โซวาสอง
ไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรน่าเกลียดเท่าตัว
โซวาสองแล้วก็ปรับ
เดี๋ยวเขาก็ชุบมาอีกอะ
อันนี้บวก5 บาท อันนี้เป็น5 บาทคาร์บาสหนึ่ง
ใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็ชุบมาอีก
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริง
ใช่แล้วกูก็ชมอีก
ดูมันเล่นเดี๋ยว แม่งกะเหมาบอร์ดอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้วก็บวกคี
มันยิงค่ะกูยิงมันเผามือกู
จากนั้นคาร์บาสหนึ่ง
เดี๋ยวกูต้องเอาเด็กที่มีพลังมากๆมาสู้มึงว่ะ กูวิ่งแม่ง
น้องคนนี้คอล
5เวฟเลยสัตว์
อันนี้เห็นชุบโดดสองรอบ ให้อีกรอบแล้วกัน
โอ้เยอะอยู่นะ9ใบเดี๋ยวเขาจะมาเล่นโคโน่อะ ต้องซื้ออะไรให้กันอ่ะ มือหนาจริงๆอ่ะต้องซื้อแล้ว ชอบมือหนาๆอย่างเงี้ยสนุก
อ่ะคอแล้วก็เข้าโซเปิดท็อปแปะ
ขี้โกงเนาะแม่งไปสับด้วย มาร์กไอ้มาร์ค
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
ขี้โกงมึงดูฝั่งนู้นดิ
อันนี้ตีออกอีก5,000 10,000 20,000 30,000
กาดเว้ย
โอเค
เขามีมาร์คซักเกอร์เบิร์กกูมีมาร์คเกฮี
ตี ทั้งหมดจะเป็น13 21 21 26
ช่างแม่งปล่อยเลย
เอาจริง
จริง
คีย์แวนพลังข้าง
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยเหี้ย
บอด
จอพลังกลาง กูกาดไปก็ไม่พอ
โอ้ยเหี้ยพีจีมันก็มี
ไหวว่ะ เหี้ยเอ้ย
โอ้ว่าตกต้นเกมพวกนี้แหละเนาะ